นะ
ทำอะไร
เขาไม่ทำเอง
ได้เหรอ
กินได้เป็นช็อกโกแลต
เลขของพี่กินไม่ได้
นี่ เนคิดดู
ของพี่ของปลอมเหรอ
เนคิดดูดิ
ไม่ของเนทกินได้
เนคิดดูดิขนาดวันเกิดยังไม่ได้แบบนั้นเลย
ฮะ อันนี้เนทไงอันนั้นบานอันนี้
ขนาดวันเกิดยังไม่ได้แบบนั้นเลย
หอมเนาะ
เนท
ขอบคุณ
ถามจริงๆจะให้ตั้งแต่ตอนไหนตอนมาไม่ใช่หรอ
จะให้แต่ตอนมาไม่ทัน
รอบไหม
มาสองทุ่มครึ่งไม่ใช่หน้าปากซอยคุณ 39 นะหน้าปากซอยประชันกันดีจบ
ดีแล้วมันไม่ละลายก่อน
เออต้องกินให้หมดภายในคืนนี้นะ
ฮะ
ต้องต่อคิวจากตุ๊กตาแซนตี้กับต้นคริสต์มาสเขาเมื่อวานก่อน
พรุ่งนี้ก็ตาบวมตายเลย
โอเค ของพี่กินไม่ได้
ให้มันเหมือนกินได้ล่ะ
กินได้
กินได้พี่กินทำเอง
เน ท คิดดีๆคิดดีๆ
กินได้ทุกอย่างเลยอันนั้นก็กินได้
อ๋อคือมันกินไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้ว่าพีททำ
เนทกินได้แต่ว่ามันเค็มนิดนึงเพราะว่าจริงๆไม่ได้ล้างมือ
คิดดีๆ ไม่นิดไม่นิด
ยังไม่ได้ล้างมือไงตอนทำอ่ะ
มันจะเห็นถึงอารมณ์ที่ว่าควรจะกินไหม
จริงเหรอ
สวยมากเลยอันนี้เผ็ด
เออวันนี้สวยเนาะ
สวยสวยภาพเมื่อกี้สวย
ไม่เจ๊เหงื่อแตก
แต่งหน้าเองป่ะ
เรื่องมันเนาะ
ใช่วันนี้แต่งหน้าเองวันนี้มีเวลานั่งละเลง
ตั้งแต่ 8 โมงเช้า
ตั้งแต่เช้า
อ๋อที่ตื่นมาน่ะเหรอ
ที่หายไปคือ
เริ่มคิ้วทีละข้างแล้วนะ อาบน้ำไม่ใช่ เริ่ม6 โมงเริ่มแต่งหน้า6 โมง
3 ทุ่ม
แหมมาแล้วนะ แล้วพี่เขาก็มาแต่งเพิ่มด้วย
หน้าร้อนเลยอ่ะพี่บอล
ปากมาเอากับพี่เขา
ปากมากับพี่เขา พี่บอลจะเอารูปไหมเนี่ย
คือเขาทาสีปากให้เข้ากับเข็มขัด ทุกคนเห็นไหม
ฮะ
ในรายการอะ
ในเข็มขัด
อ๋อในรายการ
ในรายการ
ไม่ได้ดูเลย
นั่นแหละ ตอนแรกว่าจะเอาสีแดงไม่เอาอะไม่ชอบ
ทำไมเนี่ยไม่เปลี่ยนเข็มขัดให้เข้ากับสีปากอ่ะ แฮะ
เห็นมือค่ะ
แต่ลบเองแหละ
แหม
ไม่ทันมา นี่ทันไหม หัวบัง
อ้าวก็เมื่อกี้บอกเขาบัง
หัวจะบัง
อ่ะฉันก้มให้
เหมือนเอาข้างบนเหรอ
เหมือน
เริ่มจะไม่เหมือนแล้วตอนนี้เสียงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แชร์เนี่ยรัวเลย
มันหายไปนานไง
เสื้อหนูเลยนะ
บอลถ่ายให้หน่อย
เอาให้พี่บอลถ่ายรูป
เอาตรงกลางนะ
เหมือนหนูเลย
พี่มีลายเซ็น
หนุนมาเงี้ยเรา
บอก
ได้ถ่ายให้พี่บอลถ่าย เอามันกินหน่อย
ไม่มัน
มัน มันมืดนะ
ถ่ายไว้ก่อนไง
ไว้ก่อน
รับแสง
มันแสงมันไม่สวยหรอก มันมืดอ่ะ